สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เรามาเรียนรู้หน่วยที่ หก ครอบครัวมีสุขนะคะ สาระที่เด็กๆควรเรียนรู้นะคะ หนึ่งนะคะ สมาชิกในครอบครัวของเรานะคะ สองนะคะ หน้าที่ของบุคคลในครอบครัวค่ะ สามนะคะ การปฏิบัติตนในครอบครัวค่ะ สี่ค่ะ การมีส่วนร่วมในครอบครัวค่ะ ห้านะคะ อาชีพของบุคคลในครอบครัวค่ะ
ครอบครัวของฉัน ครอบครัวของฉัน มีคุณพ่อคุณแม่ มีพี่สาวของฉัน มีพี่ชายของฉัน น้องสาวของฉัน น้องชายของฉัน พ่อของพ่อเราเรียกว่าปู่ แม่ของพ่อเราเรียกว่าย่า ปู่และย่า เป็นครอบครัวของฉัน พ่อของแม่ เราเรียกว่าตา แม่ของแม่เราเรียกว่ายาย ตาและยาย เป็นครอบครัวของฉัน พี่ชายของพ่อเราเรียกว่าลุง พี่ชายของแม่เราก็เรียกว่าลุง พี่สาวของพ่อเราเรียกว่าป้า พี่สาวของแม่เราก็เรียกว่าป้า น้องชายของพ่อเราเรียกว่าอา น้องสาวของพ่อเราก็เรียกว่าอา น้องชายของแม่ เราเรียกว่าน้า น้องสาวของแม่เราก็เรียกว่าน้า ทุกคน คือครอบครั วของฉัน
กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ สมาชิกในครอบครัว สาระที่เด็กๆนะคะ ต้องเรียนรู้ในวันนี้นะคะ เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ครอบครัวของฉัน คุณพ่อคุณแม่คะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
เราจะไปบ้านคุณยายกัน
แม่ว่าก็ดีนะ นานๆครอบครัวของเราจะได้มาเจอกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
เย้ ดีใจจังเลย แล้วครอบครัวของเรามีใครบ้างคะ
ครอบครัวของหนูมุกก็มีพ่อ แม่ หนูมุก และก็น้อง เป็นสมาชิกในบ้านจ้ะ บางครอบครัวอาจจะมีปู่ ย่า ตา ยาย ลุง ป้า และญาติคนอื่นๆอีกจ้ะ
แล้ว ญาติของเรามีใครบ้างล่ะคะ
ญาติ คือ ผู้ที่มีความสัมพันธ์กับครอบครัวของเราจ้ะ มีด้วยกันสองฝ่าย คือ ญาติฝ่ายพ่อ และญาติฝ่ายแม่ ซึ่งประกอบไปด้วย ปู่ ก็คือ พ่อของพ่อ ย่า คือ แม่ของพ่อ ตา คือพ่อของแม่ ยาย คือแม่ของแม่ ลุง คือ พี่ชายของพ่อหรือแม่ ป้า คือ พี่สาวของพ่อหรือแม่ น้า คือ น้องของแม่ อา คือ น้องของพ่อ
เฮ้ย อย่างนั้น หนูมุกก็เป็นลูกของพ่อกับแม่ พ่อของหนูมุกก็ต้องเป็นลูกของปู่กับย่า ส่วนแม่ของหนูมุกและน้า ก็เป็นลูกของตากับยาย หนูมุกจึงเป็นหลานของปู่ ย่า ตา ยาย และน้า อ๋อมีอาด้วยใช่ไหมล่ะคะ
<laughs> ใช่แล้วล่ะจ้ะหนูมุก ทั้งหมดน่ะ เป็นญาติผู้ใหญ่ของเราจ้ะ หนูมุกเป็นเด็ก ก็ต้องให้ความเคารพและเชื่อฟังท่านนะลูก
ค่ะแม่
ค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะครูเจินนะคะก็อยากรู้จากสมาชิกในครอบครัวของเด็กๆนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆบอกครูเจินได้ไหมคะว่า ในครอบครัวของเด็กๆค่ะ มีใครบ้าง ให้เด็กๆนะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ แนะนำนะคะ สมาชิกในครอบครัวของเด็กๆนะคะ ที่อยู่บ้านด้วยกันนะคะ ว่ามีใครบ้าง และมีกี่คนค่ะ ตัวอย่างนะคะ อย่างบ้านครูเจินนะคะ อยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า คนนะคะ ก็จะมีคุณพ่อ คุณแม่ มีพี่สาวครูเจิน มีครูเจิน และก็มีน้องชายค่ะ มีทั้งหมด ห้า คนนะคะ เด็กๆนะคะ ถ่ายคลิปนะคะ แล้วก็ส่งมาทางไลน์กลุ่มนะคะ อย่าลืมส่งมาให้ครูเจินดูนะคะ คุณครูเจินอยากรู้จักครอบครัวของเด็กๆค่ะ สำหรับวันนี้ครูเจินลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย